เฮนรี่ฉลองวันเกิดลูกชายที่เพิ่ง 18 ปี ทิโมธีก่อนจะหันไปหาและบอกว่าไหนๆก็ไหนๆละเพราะว่ามันถึงเวลาที่ลูกควรได้ลองเป็นผู้ใหญ่จริงๆ จากนั้นลุกขึ้นหยิบกุญแจรถและบอกให้ลูกไปใส่เสื้อคลุม เฮนรี่พาลูกไปบาร์ใกล้ๆที่ห่างไปประมาณ 700 เมตร จอดรถเปิดประตูลงมา รู้จักที่นี่ไหม ไม่รู้จักครับ โอเค พากันเปิดประตูเข้าไป ทันทีที่บาร์เทนเดอร์เห็น อ้าวหวัดดีทิโมธีวันนี้มา2รอบเลยนะ กับรวม 5 บุคคลกรรมตามสนอง part ที่ 61 อันดับที่ 5 ในโลกนี้มันมีอาชีพแปลกๆที่เราคาดไม่ถึงอีกเยอะ อย่างเช่นนักร้อง นักร้องในที่นี้ไม่ใช่ร้องเพลง แต่หมายถึงร้องเรียน คุณก็รู้ว่าผมหมายถึงใคร ร้องเรียนมันทุกเรื่องนิดหน่อยเอาหมด เพราะเขาได้ครั้งละเป็นพัน เป็นหมื่นก็มี ขึ้นอยู่กับประเภทของคดี แล้วไปเรียกร้องค่าปิดปากได้อีก2ต่อ ตกเดือนหนึ่งได้เป็นแสน ไม่กี่เดือนซื้อบ้านได้หลังหนึ่งสบายสบาย ล่าสุดติดคุกไปละแล้วยังมีอีกอาชีพหนึ่งที่หากินกับประกัน ที่เรียกว่า insurance scam เอาตัวเองเข้าแลกให้รถชนเพื่อเรียกร้องค่าเสียหาย คือต้องเป็นคนไร้ความสามารถขนาดไหนถึงยอมเอาร่างกายตัวเองเข้าแลกเพื่อเงิน เมื่อปี 2014 ที่มณฑลฟูเจียนทางตอนใต้ของประเทศจีน กล้องหน้ารถจับภาพสี่แยกเล็กๆตอนกลางคืน ชายท่านนี้จ้องจะสแกมรถเก๋งสีเทาคันนี้ คนขับเป็นผู้หญิงมากับลูกสาวเข้าทางเลยทีเดียว น่าจะหลอกได้เยอะ เดินทำเป็นชูมือขอทางก่อนล้มลงหน้ารถ ไม่สัมผัสโดนรถด้วยซ้ำ แต่ดวงพี่ท่าจะกุดจากหลอกกลายเป็นจริง หญิงที่เป็นเหยื่อไม่รู้หรือไม่เห็น ออกรถทำให้โดนเหยียบ เอ๊ะ ทำไมคันเร่งไม่ขึ้นเลย พุ่งทำให้เขาถูกทับทั้งตัวในท่านอนตะแคง หญิงเหยื่อมีงง ทำไมถนนเส้นนี้มีคลื่นเต่าด้วย ขับมาประจำ ก่อนที่จะมีคนวิ่งมาบอกว่านางเหยียบคนอยู่ ส่วนนักต้มตุ๋นไม่ได้ไปต่อที่โรงพยาบาล คือไปต่อที่นรกในที่เกิดเหตุเลย ไอ้ที่เขาชูมือตอนแรกอะไม่ได้ขอทางแต่บอกผู้สมรู้ร่วมคิดอีกคน เพราะส่วนใหญ่เขาจะทำงานกัน2คน คนหนึ่งเจ็บ อีกคนหนึ่งวิ่งเข้ามาเพื่อยืนยันว่าคุณชนเขา ผมเป็นพยานได้ เพื่อให้เหยื่อดิ้นไม่หลุด กลายเป็นการแสดงครั้งสุดท้ายที่เหยื่อขับรถออกไปแบบนั้น เพราะรถคันหลังเขาไม่รู้และไม่เห็นบีบแตรไล่ พอคลิปถูกเผยแพร่ออกไป คนจีนหลายคนก็เฮ้ย เคยถูกคนนี้สแกมมาก่อน สมน้ำหน้า ไม่มีรายงานจากตำรวจว่าหญิงท่านนี้โดนคดีอะไรหรือเปล่า ถ้าชอบเจ็บตัวเป็นอาชีพ ทำไมไม่ไปเป็นแจ็คแอส เจ็บตัวแล้วได้ตังค์แถมดังด้วย อันดับที่ 4 ประเทศอเมริกานั้นมีปัญหาเรื่องขโมยพัสดุหน้าบ้านเยอะมาก เรียกว่า Porch Pirate หรือโจรสลัดหน้าบ้าน จากผลสำรวจกว่า 67% เคยถูกขโมยพัสดุอย่างน้อย 1 ครั้ง แต่ 40% ถูกขโมยของมูลค่าไม่เกิน 100 ดอลลาร์ และมี 22% ถูกขโมยมากกว่า 3 ครั้งขึ้นไป ความเสียหายรวมกว่า 8,000 ล้านดอลลาร์ ทุกคนอาจจะคิดว่าพวกเขามาขโมยกันในช่วงเช้า แต่เวลาที่ฮิตที่สุดของการขโมยพัสดุคือช่วงบ่ายถึงบ่าย 4 โมง เป็นเวลาที่ขนส่งมักส่งของเสร็จหมดแล้ว แถมทุกคนออกไปรับลูกที่โรงเรียนหรืออยู่ที่ทำงาน เจ้าของบ้านรายนี้ได้แจ้งเตือนจากกล้องหน้าบ้าน มีคนมายืนด้อมๆมองๆจึงเปิดกล้องดูและก็ตามคาดไม่มีผิด เดินเข้ามาขโมยกล่องพัสดุ รีบเปิดไมค์พูดออกกล้อง มึงถึงอ้วนไง ดูดิ โลภมาก หัวขโมยได้ยินถึงกับรีบก้มหน้าแล้ววางกล่องคืน เจ้าของบ้านสวนกลับขึ้นมาทันที ไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องคืนเลย เอาไปเลย ตามสบายเลยพวก มึงคิดว่าข้างในมีขนมละสิ ดูสภาพมึงดิ จะเอาก็เอาไปเลย กล่องใหญ่ๆ เหมาะกับพุงใหญ่ๆ มามะ กลับมาหยิบไปรู้นะว่าอยากได้ ผมแค่สับสนเฉยๆ แต่กูคิดว่ามึงหิวไง คนเราชอบทำตัวแปลกๆเวลาหิวเป็นปกติ กลับมาเอากล่องไป อย่าวิ่งนะ เดี๋ยวหอบ แล้วมานอนตุยหน้าบ้านตู ลำบากไม่ใช่หรอ คือผมอาศัยอยู่แถวๆนี้ รู้ คนอย่างเดินไปไหนได้ไม่ไกลหรอก เกินกว่าจะเป็นโจร มาหยิบไปดีๆ เดินขึ้นลงบันไดหน่อยดิ หัดออกกำลังกายบ้าง กลับมาหยิบไปเสร็จปั๊บหกล้มสมน้ำหน้า ทุกอย่างถูกพูดผ่านกล้องหมด หัวขโมยไม่เห็นหน้าเจ้าของบ้านด้วยซ้ำ แต่เจ็บยันติ่ง ทำร้ายร่างกายไม่ได้ ทำร้ายจิตใจแม่ม ถูกแซวเสียหมาแค่เพียง1 นาที แต่คงสะเทือนจิตใจไป1 ปี คลิปสุดไวรัลสิ้นปี 2024 อันดับที่ 3อัปเดตกันหน่อย ตอนนี้ประเทศที่ประชากรเยอะที่สุดในโลกไม่ใช่ประเทศจีนแล้ว แต่เป็นพี่อินเดีย จีนมีประชากรรวม 1,400 กับอีก 10 ล้าน ส่วนอินเดีย 1,400 กับอีก 50 ล้าน มากกว่า 40 ล้านคน รู้ไหม ทำไมอินเดียถึงเป็นประเทศที่ประชากรเยอะที่สุดในโลก แม้แต่ศาสนาเขายังมีสอนกามสูตรเลยแต่เมื่อวันที่ 10 ตุลาคม ประเทศไทยบ้านเราเองไม่ทราบพิกัดแต่น่าจะเป็นพัทยาจังหวัดชลบุรี มีนักท่องเที่ยวอินเดียถูกคนไทยซัดหน้าสลบคาชายหาด คนแถวนั้นต้องโทรเรียกกู้ภัยมาทำแผลให้ และถ่ายคลิปไว้บนมือถือไปด้วย เปิดคลิปมาก็พูดเลยว่า ไปกวงส่งติงเมียเขาเป็นไงล่ะ โดนซัดเลย คนปล่อยหมัดก็ยืนอยู่ด้านซ้ายชี้หน้าด่า ได้รถพยาบาลแล้วไม่ต้องมาวุ่นวาย อย่าให้เดินกลับมาอีกรอบไม่งั้นล่อหมดทั้งกลุ่ม นักท่องเที่ยวอินเดียอีก3คนก็ทำได้แต่ยกมือไหว้ ก่อนที่คนถูกซัดจะค่อยๆฟื้นขึ้นมา เพื่อนๆต้องกระชากไปทำแผล เดินโซเซยืนไม่ตรง คนซัดไม่รู้ตัวสูงและน้ำหนักเท่าไหร่ แต่คนถูกซัดตัวใหญ่สูงตั้ง180 คำถามคือไปทำเขาทำไม นักข่าวไปสัมภาษณ์หญิงไทยชื่อคุณเอ๋นามสมมุติเล่าให้ฟังว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวอินเดีย5คนเดินเข้ามาพูดภาษาอังกฤษว่าขอถ่ายรูปกับเธอและเพื่อนๆสาวหน่อยรอบแรกไม่อะไรถ่ายรวม1รูปแยกทีละคนอีกคนละรูปจนกระทั่งคนสุดท้ายมาขอถ่ายแล้วเอามือไปโอบไหล่กอดเอวลูบหน้าท้องเห็นว่าขาวดีเลยก้มหน้าเข้าไปจะหอมแก้มถามเขายังนี่ผัวเขาอยู่ด้วยไงกระโดดซัดหมัดขวาเปรี้ยงเดียวคิ้วแตกหงายหลังสลบคาชายหาดจนเพื่อนอีก3คนต้องมายกมือไหว้ขอร้องยืนยันว่าพวกเขาไม่ได้เมาสติครบแค่มาเที่ยวไทยครั้งแรกและเห็นสาวไทยขาวดีตำรวจก็ต้องเรียกทั้งสองฝ่ายมาคุยดูซิว่าเขาจะแจ้งความข้อหาทำร้ายร่างกายไหมเพราะถ้าแจ้งฝ่ายหญิงกับเพื่อนๆก็จะแจ้งข้อหาลวนลามคืนเช่นกันแต่เจ้าหน้าที่ให้เป็นการป้องกันตัวเอ้ยไม่ใช่ปกป้องแฟนเพราะพี่เขาซัดแค่เปรี้ยงเดียวไม่ได้ซ้ำทุนเดิมอินเดียก็ไม่ค่อยให้เกียรติผู้หญิงอยู่แล้วอันดับที่ 2 สมัยเด็กๆเพื่อนผมบ้านมันทำร้านทองผมยังเคยแซวมันเลยว่าขโมยทองบ้านตัวเองมาเก็บไว้ซึ่งเพื่อนผมมากสุดก็แค่ยืมมาใส่อวดกลับบ้านไปก็คืนตอนเด็กๆผมมีนิสัยขี้ขโมยมากและเก่งด้วยเคยไปขโมยของจากร้านเกมแอบยัดเข้าไปในเสื้อและหนีบไว้ขอบกางเกงถ้าของใหญ่ๆหน่อยก็จะขโมยและเอาไปซ่อนบนฝ้าหรือหลังตู้กดน้ำเวลาถูกค้นตัวและค้นกระเป๋าก็จะไม่มีของกลางเลิกเรียนก็ไปเอาคืนแต่ผมมั่นใจเลยว่าไม่มีใครเก่งเท่าพี่คนนี้แน่นอนเมื่อปี 2019 ที่ประเทศอินเดียกับบรูนิกาตุนวัย 26 ปีถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเนื่องจากเธอปวดท้องมานานกว่า 1 อาทิตย์ไม่สามารถกินอะไรได้อาเจียนไม่หยุดและก็ขับถ่ายไม่ออกหมดเรี่ยวแรงหมอเอ็กซเรย์พบการอุดตันของลำไส้จึงทำการผ่าตัดปรากฏว่าในลำไส้ของเธอมีสร้อยคอทองคำ 69 เส้นต่างหูอีก 80 คู่เหรียญทองอีก 90 เหรียญห่วงใส่จมูก 11 วงล็อกเก็ต 8 อันสร้อยข้อเท้าอีก 5 เส้นและนาฬิกาข้อมือ 1 เรือนน้ำหนักรวม 1.6 กิโลกรัมซึ่งของเหล่านี้ทำมาจากทอง ทองแดงทองเหลืองมูลค่ารวมๆ 2 ล้านบาทเป็นโลหะหนักเลยทำให้ระดับโปรตีนอัลบูมินและฮีโมโกลบินผิดเพี้ยนทำให้เธอติดเชื้อในกระแสเลือดและต้องปลูกถ่ายเลือดใหม่ถึง 5 ถุงผ่าตัดอยู่นานถึง 1 ชั่วโมงกับอีก 15 นาที ฟังดูเป็นเคสแปลกทางการแพทย์หมอไม่ดูว่าคนไข้กลืนของเหล่านี้ไปทำไมมีปัญหาทางจิตหรือเปล่าแต่กลับกลายเป็นโป๊ะแตกทั้งครอบครัวรู้เลยว่าที่แท้หัวขโมยที่ตามหาอยู่คือลูกสาวตัวเองเนื่องจากบ้านของเธอทำธุรกิจเครื่องประดับคุมโดยพี่ชายคนโตช่วงหลังๆ 3-4 เดือนที่ผ่านมาเริ่มมีของหายแต่จับมือใครดมแล้วก็ไม่เจอของที่ว่าใช่ไงมันอยู่ในท้องไม่รู้จะซ่อนไว้ที่ไหนก็กลืนมันเก็บไว้เลยหวังว่ามันจะออกมาเองแต่มันไม่ออกก็เลยเอาของใหม่เข้าไปดันของเก่ากลายเป็นอุดตันลำไส้จนเกือบตุยโชคดีมากที่หมอบอกว่าถ้ามาช้ากว่านี้คือไม่รอดพี่ชายคงโตก็คงไม่ขอให้น้องสาวมาช่วยเฝ้าร้านอีกต่อไป อันดับที่ 1 รู้หรือไม่รถของชาติตะวันตกคนขับจะอยู่ด้านซ้าย และ 8 กรกฎาคมเป็นเทศกาลอะไรหลายอย่างเลย ซึ่งหนึ่งในนั้นคือ National Video Game Day โดยการเฉลิมฉลองความสำเร็จของวิดีโอเกมที่อยู่คู่กับสังคมเราและเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรม และเป็นวันเฉลิมฉลองของ International Town Crier Day รำลึกถึงอาชีพหนึ่งที่มีบทบาทในการกระจายข่าวสาร เป็นคนที่มีหน้าที่เดินไปตามเมืองต่างๆ สั่นกระดิ่งและบอกข่าวสารให้ผู้คนทราบแต่ไม่ว่าจะเทศกาลอะไร คนเราก็หาข้ออ้างเพื่อกินเหล้าไร้สาระเป็นธรรมดาอยู่แล้ว และเผอิญหนุ่มคนนี้ก็ไปมีประเด็นกับรถข้างๆในวันนั้นพอดี เลยหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายไว้ เป็นมนุษย์ป้าสวมหมวกสีส้ม เปิดหน้าต่างตะโกน ขับรถอะไรของคุณฮะ ส่ายไปมา นี่วันเทศกาลก็จริง แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะขับรถเฮียๆแบบนี้ได้ ผมว่าคุณเมานะ คุณนั่นแหละที่ขับรถส่ายไปมามนุษย์ป้าได้ยินแบบนั้นก็เปิดประตูพรวดออกมาทันที ชี้หน้าด่าปยอ ใครกันแน่ ออกมาจากรถทั้งที่ไม่เข้าเกียร์ว่างหรือดึงเบรกมือ คาอยู่ตัวดี รถก็ไหลไปข้างหน้าจากที่เถียงกันอยู่ดีๆถึงกับเอิ่ม นางรีบวิ่งกลับขึ้นรถ เอาขวาขวายื่นเข้าไปเหยียบเบรกแต่ไม่ทันละ รถไหลไปชนกับคันหน้าทำให้นางถูกประตูกระแทกหนีบซ้ำอีก ได้ประเด็นเพิ่มอีกคัน แถมเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยด้วย ประตูคูดเป็นรอย แถมคู่กรณีกันชนหลังบุบเล็กน้อย หนุ่มคนนี้ก็ใจดี อุทานนั่นไง ปลดเข็มขัดลงไปช่วย นางไม่เป็นอะไรมาก แต่ก็เจ็บอยู่ ที่ตลกก็คือนางไม่ได้มาคนเดียว พ่อนั่งอยู่ข้างคนขับหนักเลย ถูกพ่อด่าและบังคับให้เดินไปคุยและขอโทษรถ SUV คันหน้า ที่รถหยุดเพราะพ่อของนางก้มเอามือไปเหยียบเบรกให้ ไม่งั้นคงถูกอัดเป็นปลากระป๋อง ยืนคอตกอธิบายว่าเกิดอะไรขึ้น สรุปคือนางเมา ไม่มีรายงานว่าตำรวจแจ้งข้อหาอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า ถูกประตูหนีบก็เจ็บอยู่ แต่อายนี่สิ หน้าของเธอว่อนไปทั่วเน็ตทั้ง Facebook IG TikTok และ Reddit มีคนรับชมมากกว่า 60 ล้านวิว โชคดีที่มีประกันและเคลียร์กับรถ SUV ได้เจคนั่งฟังเพลงอยู่บนรถบัส แต่รู้สึกว่ามีคนสะกิดไหล่เขาจากด้านหลัง หันไปเป็นยายแก่พยายามพูดอะไรบางอย่าง จึงถอดหูฟังออก ไอ้หนุ่มเอ้ย สนใจกินถั่วอัลมอนด์ไหม ให้ฟรีเหรอครับ ใช่จ้ะ ก่อนแบมือและยายแก่ก็วางถั่วอัลมอนด์ให้เต็มกำมือ และลุกกลับไปนั่งข้างหลังกับเพื่อนอีกคน เขากินถั่วไปพลางๆ ซึ่งมันนุ่มมาก ผ่านไป5 นาที ยายแก่ก็มาสะกิดไหล่เขาอีก เอาถั่วอัลมอนด์อีกไหมพ่อหนุ่ม เจคจึงถามว่า เอ้า ทำไมป้าไม่กินเองล่ะ อ๋อ เผอิญป้าไม่มีฟัน เลยกินได้แต่ช็อกโกแลตรอบๆ อย่าเห็นคลิปนี้คนเดียว แชร์ความปวดตับเหล่านี้ให้เพื่อนๆของคุณดู กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป กด sub และติ๊กกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ทุกวันพฤหัสกับวันเสาร์ สนับสนุนเราได้ด้วยปุ่ม Super Thanks หรือสมัครสมาชิกเพื่อสิทธิพิเศษ ได้ดูทันทีที่เสร็จไม่จำเป็นต้องรอ พบกันอีกใน part หน้า ไม่มีอะไรดู Thai Can Doo สวัสดีครับ